สวัสดีค่ะ อยู่ที่ The Etini Hotel Bangkok A Luxury Collection Hotel นะคะ วันพุธที่ 30 มกราคม 62 ค่ะ โรงแรมนี้นะคะ สวยไหมคะ สวยมากเลยนะคะ ก็เลยเก็บบรรยากาศสวยๆของโรงแรมมาให้ได้ชมกันด้วยนะคะ สวยงามหรูหราอลังการมากๆเลยค่ะ และเราล่ะคะมาทำอะไรกันที่นี่วันนี้นะคะ วันนี้นะคะก็จะมีการประชุมสามัญผู้ถือหุ้นนะคะ ของบริษัทโออิชิกรุ๊ปจำกัดมหาชน โอก็เลย เก็บบรรยากาศหน้างานมาให้ดูนะคะ เวลาคนที่เขาถือหุ้นบริษัทเนี่ยเขาก็ไปประชุมใช่ไหมคะ เขาก็จะต้องมาตรวจเอกสารและลงทะเบียนก่อนนะคะ โดยผู้ถือหุ้นนะคะจะต้องนำบัตรประชาชนตัวจริงไปด้วยนะคะ หรือถ้ามอบอำนาจก็จะต้องมีหนังสือมอบอำนาจและสำเนาบัตรมาด้วยนะคะ อันนี้พอเราเข้าไปถึงนะคะ เขาก็จะมีเครื่องดื่มกาแฟนะคะ เป็นกาแฟสดเลยค่ะ ให้เราได้ดื่มกินกันอย่างมีความสุขเลยค่ะ ชอบมากนะคะ กาแฟที่โรงแรมนี้ รสชาติดีค่ะ แล้วถ้ามาเหนื่อยๆร้อนๆอยากจะทานน้ำเปล่าเย็นๆนะคะ ก็มีบริการให้เลยค่ะ เนี่ยโอติดใจกาแฟที่นี่มากๆเลยนะคะ เพราะว่าเม็ดกาแฟเขาอร่อยมากค่ะ แล้วเครื่องทำกาแฟเขาก็ดีมากๆเลย กาแฟรสชาติดีมาก แล้วเมื่อเราลงทะเบียนอะไรกันเสร็จนะคะ เขาก็จะ ให้คูปองไปรับอาหารว่างค่ะ อาหารว่างให้เป็นกล่องเลยนะคะ บอกเลยว่าข้างในเนี่ยมีอะไรบ้างนะ นี่ก็เปิดกล่องออกมาให้ดูว่าน่ากินขนาดไหนนะคะ เขาจัดดีมากเลยค่ะ ขนมอร่อยมากนะคะ ชอบมาก นะก็เก็บบรรยากาศมานะคะ ให้ดูกัน แล้วที่นี่นะวันนี้นะ เขาก็มีโออิชิโกมาให้ชิมด้วยนะคะโออิชิโกนะคะ เขาก็ออกโออิชิ รสชาติใหม่นะ เขามีเกนไมชะ คาบูเซชะนะคะ โอก็ไปถามน้องๆพนักงานมาเลยนะคะ เพราะว่าเวลามีสินค้าใหม่ๆเราจะชอบนะคะ เขาก็อธิบายให้ฟังนะคะว่ารสชาติใหม่ของโออิชิเนี่ยที่ออก product ใหม่เนี่ยนะคะโออิชิโกเนี่ยมี 3 สูตรด้วยกันนะคะ ก็มีโออิชิโกเกนไมชะสูตรหวานน้อย โออิชิโกเกนไมชะสูตรไม่มีน้ำตาล โออิชิโกคาบูเซชะสูตรไม่มีน้ำตาลนะคะ โหต้องลองล่ะ เพราะว่าทุกสูตรเนี่ยเหมาะกับคนที่รักสุขภาพมากๆเลยนะคะ ไม่ชอบความหวานจัดนะคะ เป็นสูตรไม่มีน้ำตาลและก็หวานน้อยเท่านั้นนะคะเนี่ยโอเป็นคนที่แบบชอบอ่านอ่ะเวลาเราจะกินอะไรใหม่ๆอะไรนะเราจะต้องอ่านศึกษาก่อนนะคะเนี่ยโบชัวนะคะอ่านก่อนทุกครั้งนะคะ แล้วแน่นอนค่ะต้องชิมเลยดื่มเลยนะคะชิมทันทีค่ะ เป็นไงนะ รสชาตินะคะดีไหม เยี่ยมค่ะอร่อยชื่นใจนะคะแล้วก็ไม่หวานเจี๊ยบนะคะแบบวันนี้เรากินสูตรหวานน้อยก็อร่อยชื่นใจนะคะจริงมีแบบเนี่ย3สูตรให้เลือกเลยนะคะ ดีมากเลยเนี่ยเขาก็มีวางให้ชิมเลยค่ะหยิบได้คนละ1ขวดเลยนะคะ เนี่ยให้ชิมเต็มๆเลยค่ะแล้วดีมากๆเลยค่ะในงานประชุมผู้ถือหุ้นครั้งนี้นะคะเขาก็จะมีบัตรของขวัญนะคะสำหรับผู้ถือหุ้นด้วยค่ะที่มาร่วมงานในวันนี้นะคะแล้วก็บัตรส่วนลดนะคะ ก็เป็นข้อมูลนะคะมาให้ดูบรรยากาศกันแต่ในห้องประชุมเขาไม่ให้เข้าไปถ่ายนะคะ เป็นการประชุมผู้ถือหุ้นของบริษัทโออิชิกรุ๊ปจำกัดมหาชนค่ะ